เพราะลมหายใจของธุรกิจที่ต้องดำเนินต่อไปทำให้เจ้าของและพนักงานของห้างสรรพสินค้าไดอาน่าซูเปอร์มาร์เก็ตอำเภอเมืองปัตตานีทยอยนำสินค้ามาวางขายหน้าร้านที่เคยถูกลอบวางเพลิงเสียหายทั้งหมดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพียงเพื่อนำเงินจากการขายสินค้าเหล่านี้มาเยียวยาและซ่อมแซมร้านที่จะกลับมาเปิดอีกครั้งในอีก 2 เดือนข้างหน้า ส่วนการพูดคุยสันติภาพระหว่างตัวแทนของรัฐและกลุ่มขบวนการแม้จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นหลังการพูดคุยกันรอบ2ในประเทศมาเลเซียเมื่อวานนี้แต่สำหรับผู้ได้รับผลกระทบแล้วยังไม่เชื่อมั่นมากนักว่าจะยุติความรุนแรงได้จึงต้องระวังตัวเสมอ
แล้วตอนนี้เรามีรปภไหม
มีแต่ว่ากลางคืน อันนี้ก็คลุมแบบนั้นเลยกั้น กับผ้านั่นเลยผ้ายาง
เรากลัวไหมว่าแบบเหมือนมันอาจจะเกิดเหตุการณ์กับแบบเหมือนร้านของเราอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันกลัวมันซ้ำรอย
เสียงเรียกร้องของผู้ได้รับผลกระทบต่อการประชุมพูดคุยสันติภาพของรัฐและกลุ่มขบวนการนอกจากจะต้องการให้มีการลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นรายวันแล้วนะคะพวกเขายังอยากให้รัฐนั้นใช้ความรอบคอบหากจะมีการนิรโทษกรรมค่ะ หนึ่งในข้อเสนอของกลุ่มขบวนการที่ยื่นต่อตัวแทนของสภาความมั่นคงแห่งชาติคือการนิรโทษกรรมและการลบรายชื่อในบัญชีดำของกลุ่มแนวร่วมเพื่อแลกกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและลดการก่อเหตุซึ่งในมุมมองของครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์มัสยิดกรือเซเห็นว่ารัฐบาลต้องใช้ความรอบคอบเพื่อพิจารณาตามข้อตกลงของกลุ่มขบวนการเพราะในพื้นที่มีความคิดเห็นขัดแย้งของคนหลายกลุ่มแม้กระทั่งในกลุ่มของผู้ได้รับผลกระทบเองซึ่งบางส่วนอาจไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมเพราะยังรู้สึกโกรธแค้นแต่บางคนก็อาจเห็นด้วยเพราะต้องการรักษาชีวิตของคนที่เหลืออยู่ให้ยาวนาน
เพราะผู้คนตอนนี้มีความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งพุทธและมุสลิมเราไม่สามารถที่จะรู้ความคิดความรู้สึกของเขาลึกๆได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำด้วยความรอบคอบทำด้วยความระมัดระวัง แล้วที่สำคัญก็คือ พวกกระบวนการเอง ก็ต้อง ยกมือ แสดงความจริงใจว่าจะยุติจริงๆ
นางคอดิยะยังบอกว่าเหตุความรุนแรงที่ยังคงดำเนินอยู่ระหว่างที่มีการพูดคุยสันติภาพทำให้หลายคนไม่มั่นใจว่ากลุ่มขบวนการมีอำนาจสั่งการให้ยุติความรุนแรงได้จริงหรือไม่และเห็นว่าภาครัฐยังให้โอกาสของผู้ได้รับผลกระทบน้อยเกินไปที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพูดคุยสันติภาพจึงอาจจะส่งผลในระยะยาวหากคนกลุ่มนี้เดินทางกลับประเทศด้วยการนิรโทษกรรม TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน